หมวยจ๋า
จ้า
เป็นอะไรอีกแล้ว
โอ้ย
ทำไม
คุยกับคนชอบเถียง
แกไปคุยกับเขาทำไม
คุยนะ คุยไม่รู้เรื่องเล
ก็บอกแล้วว่าฉันบอกแกถี่ทีแล้วว่าคนแบบนี้ไม่ต้องไปคุยด้วย
ย ว้าวทำยังไง
คุยไปก็เท่านั้น
ก็เถียงเถียงหนูอย่างเดียว
เสียประสาทหมด
โอ้
เอายังไง
ทำยังไงทำยังไง
เอายังไง
ต้องทำยังไงรับมือยังไงกับคนแบบนี้คะ
ฉันมีวิธี
อ่ะมีวิธียังไงคะ
คิดไม่ออกบอกท่านวอไป
คิดไม่ออกบอกท่านวอไป พระอาจารย์คะมีวิธีรับมือยังไงคะกับคนที่ชอบเอาชนะ
หมายความว่าเวลาคุยกันแล้ว
ใช่ค่ะ
เถียงไม่ลดเถียงไม่ลดราวาศอกใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
จนหนูคุยไม่สนุกเลยเหรอ
คุยไม่สนุกค่ะชอบเถียง
หรือหนูไม่ทันได้คุย
ยังไม่ทันค่ะ <laughs> พูด
<laughs>
<laughs> ค่ะ
พูดพูดพูดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมก็ พระอาจารย์แนะนำว่าก่อนอื่นนะ ถ้าเราเจอคนที่ชอบเอาชนะค้าคานคนอื่น โดยไม่คำนึงว่า เรื่องที่ตัวเองอยากเอาชนะนั้นน่ะมันมีเหตุผลไหม
อืม
ใช่ไหมลูก
ค่ะ
ง่ายๆขั้นแรกเราประเมินก่อนว่า คนคนนั้นน่ะอยู่ในภาวะที่จะใช้เหตุผลปกติกับเราได้หรือไม่ หนูต้องดูก่อน ว่าเขาเป็นคนปกติไหม หรือเป็น toxic people จะแปลว่าไงดี
อ๋อ ท็อก
แปลว่า
ท็อก
คนบ้า
อ๋อ
<laughs>
คือไม่ได้หมายความว่าบ้าบอคอแตกนะ
ค่ะ
แต่บ้าคือเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไป เสพติดการเอาชนะคนอื่นโดยไม่สนว่าคนอื่นจะรู้สึกยังไง
ค่ะ
เอาความรู้สึกตัวเองเป็นศูนย์กลาง ถ้าเขามีทัศนคติอย่างนี้อยู่แล้วพระอาจารย์ว่าดีที่สุด ปล่อยเขาชนะไปเถอะ
อืม
เราไม่ต้องไปอยากเอาชนะกับคนอย่างนี้
ค่ะ
เพราะเขาไม่อยู่ในวิถีปกติของการใช้เหตุผล หนูชนะไปจะมีประโยชน์อะไรโลก ใช่ไหม
ค่ะ
ในเมื่อมันเป็นนิสัยของเขา
ค่ะ
เราก็ปล่อยเขาไป ทำให้พระอาจารย์นึกถึงชาดก ครั้งหนึ่งนะพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นราชสีห์ ลูกรู้จักราชสีห์ไหม มันเก่าไปหน่อยนะสิงโตแหละ
สิงโตค่ะ
สิงโต
แหมราชสีห์ไม่รู้เรื่อง
นึกอยู่นึกอยู่
เกิดไม่ทัน
เกิดไม่ทันค่ะ
มันหรูหราไปคำนี้
ค่ะ
ก็คือสิงโต
สิงโตนั่นเอง
ค่ะ
เออพระโพธิสัตว์ท่านก็เสวยพระชาติเป็นราชสีห์เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปตรงนั้นรู้จักคำว่าเสวยพระชาติไหม
ค่ะ ไม่รู้จักเลยค่ะ
เสวยถ้าแปลก็แปลว่าทาน
กิน
เออเออเออ
ค่ะ
พระชาติ
เสวยพระชาติ
พาชาติ
เสวย
หนูจะ
ไม่ไม่รู้เลยค่ะ
ดูแปลไม่ออกเลย
หนูจะแปลว่ากินพระชาติไม่ได้
ไม่ได้
เสวยพระชาติมันเป็นคำเก่า
อ๋อ
ใช้กับพระโพธิสัตว์คือในชาตินั้นนะพระโพธิสัตว์ได้มาเกิดเป็นสิงโต
อื
ก็เป็นเจ้าป่า
ม ค่ะ
แล้วหมูสกปรก มันก็อิจฉาพระโพธิสัตว์ที่เป็นสิงโต
อ๋อ
มันก็เลยอยากจะเอาชนะค้าคานพระโพธิสัตว์วันหนึ่งนะมันจึงไปคลุกอุจจาระปัสสาวะพูดง่ายๆว่ามันจึงไปคลุกบ่ออุจจาระอะโลก
ค่ะ
ค่ะ
อ่าจนเหม็นเต็มเนื้อเต็มตัวมันแล้วก็ไปนอนตากแดดให้มันกลิ่นเหม็นได้ที่
อ๋อ
เรียกว่าขนของมันทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยนะอุดมไปด้วยอุจจาระปัสสาวะเพราะมันลงไปคลุกในบ่อเลย
ค่ะ
มันทำให้ตัวเองสกปรกแล้วก็ไปนอนผึ่งแดดเพื่อให้อุจจาระนั้นติดเนื้อติดตัวมัน แล้วทำไงลูกมันก็ไปท้า ชกท้าต่อยกับ สิงโตที่เป็นเจ้าป่าซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์
ค่ะ
มันไปยืนอยู่ข้างล่างสิงโตยืนอยู่หน้าผา หนูหนูนึกถึงหนังไลออนคิง
อ่านเลย
ค่ะค่ะ
อ่าประมาณนั้นเลย
นอนกินอ่าน
อ๋อ
อ่าเจ้าหมูสกปรกมันก็ไปท้าว่าท่านเจ้าป่า ถ้าท่านคิดว่าท่านแน่จริงนะมากัดกับเราให้รู้ดำรู้แดงว่าใครกันแน่คู่ควรจะเป็นเจ้าป่า สิงโตก็เห็นว่านั่นมันหมูสกปรก มันไปคลุกอุจจาระปัสสาวะมาถ้าเราไปกัดกับมันเราเนี่ยก็จะเปื้อนไปกับมันด้วย
อืม
เราจะไม่ลดตัวลงไปกัดกับมันหรอก
อ๋อ
เพราะมันกับเราคนละชั้น เราเป็นสัตว์สะอาดและเป็นเจ้าป่าของจริงส่วนมันเป็นแค่หมูสกปรกที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน
อืม
และดีแต่ปาก พระโพธิสัตว์ก็บอกหมูสกปรกว่าเจ้าหมูถ้าแกอยากเอาชนะเราเรายินดียกชัยชนะให้แก แต่จะให้เราลดตัวไปกัดกับแกเราไม่ทำ
อืม
หมูก็เลยเซ็งเลย พระโพธิสัตว์ก็ชนะไปสวยๆไม่ต้องเปื้อนไม่ต้องเจ็บนี่เรียกว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร
อ๋อ อืม
คนบางคนนะเรายอมแพ้ แล้วไม่เสียหายอะไรเนี่ยเราเป็นพระแพ้แล้วเป็นพระ
เราก็ควรยอม
ใช่ส่วนชนะถ้ากัดกันจนชนะสุดท้ายก็เป็นมารเป็นคนเลวที่ไปไปชกกับคนเลวไปปล้ำกับคนเลว
ค่ะ
เรื่องนี้พระโพธิสัตว์ท่านเตือนเราว่าถ้าถอยแล้วทำให้อะไรอะไรดีถอยดีกว่าลงไปกัดกันและเจ็บกันทั้งสองฝ่าย
อืมค่ะ
เข้าใจไหม
ค่ะ
คนบางคนนะเราถอยดีกว่าจะได้ไม่มีเรื่อง แต่ถ้าเราไปชกกับเขาไปตีกับเขาไปต่อยกับเขาไปซัดกับเขาสุดท้ายเราชนะมาแต่แผลเวอะหวะเต็มตัวถามว่ามันดีตรงไหน
ไม่ดีค่ะ
ฉะนั้นคนบางคนปล่อยให้เขาชนะเถอะโลก
อ๋อค่ะ
เราถอยมาและเป็นพระยังดีกว่า จำไว้นะโลกนะคนบางคนนะไม่จำเป็นต้องไปอยากเอาชนะเขา
ได้ ค่ะ
ให้เขาชนะไปให้เขาพูดไปแล้วเรื่องมันสงบ อย่างนี้จะดีกว่ากันเยอะเลย
อืม โอ้
อืม
ได้ข้อคิดมากเลยค่ะ
สาธ
สาธุค่ะ
ุ